ลืมบอกตัวเองอ่ะ เดี๋ยวแซ่บให้เลียมือเลย ลูกค้าเลียมือต้องสั่งปลาร้าแล้วเนี่ยโอ้โหสั่งสองอย่างเลยตัวเองทั้งปลาร้าทั้งพริกแห้งเลยนะ จะสั่งตอนเนี้ย
เป็นไร มันหมุนเวียนอยู่แล้ว
สั่งปลาร้าสั่งพริกแห้ง สั่งเยอะอ่ะ
มาดูแม่หน้าแม่ค้าหน่อย หน้าแม่ค้า เอ้ย
แม่ค้าตาโลแล้ว เหนื่อยคนเดียวทั้งวัน
แม่ค้าโอ้ ปัญหาเยอะเหลือเกินวะ
เหนื่อยเยอะแยะเลย
ปัญหาไม่ใช่ว่าอะไรนะปัญหาส่วนตัว
เกิดแต่กับกูนี่แหละเจ้าวาน
<laughs> เออ
เกิดแต่กับกูนี่แหละปัญหาเนี่ย ไม่เฉลี่ยไปเป็นไง
อืม
เมื่อวาน
กูเหรอวะ
เกิดแต่กับกูนี่แหละ
อ๋อมันใส่แค่นี้เหรออันนี้
ปลาร้าไง
อืม
ไม่แซ่บไปหาหมอ ไม่แซ่บไปหาหมอ
เสร็จยังนี่
เส้นนี้
เส้นอะไร
แถมไปเดี๋ยว